มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่องวันก็ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาแนะนำละครเรื่องใหม่ของช่องวัน เป็นละครเย็น บอกเลย แนวนี้แหละเรียกเรตติ้ง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสู้ชีวิตของผู้ใช้แรงงาน ที่ต้องต่อสู้กับการเอารัดเอาเปรียบในเมืองใหญ่ ดอกหญ้าป่าคอนกรีตนำโดย นักร้องขวัญใจ ผู้ใช้แรงงาน ไม้พิลมพร ร่วมด้วยตูมตามยุทธนา ไข่มุกลุ่งรัตน์ก้องวิทยา และน้ำตาลชลิตา ละครเย็นช่องวัน แต่ละเรื่องที่เปิดโผมาเนี่ยน่าดูมากๆ บอกเลยว่าปีหน้าศึกละครเย็นไม่ใช่เล็กๆแล้วนะ มองข้ามไม่ได้เลยในยุคนี้ แต่ละช่องควรส่งผลงานปังๆ มาลงช่วงเวลานี้ ซึ่งคลิปนี้ก็มาแนะนำผลงานชิ้นใหม่ของช่องวัน ถ้าช่องวันมีผลงานมาเพิ่ม ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอน อาจจะมีช้าบ้าง แต่มาแน่นอนนะคะทุกคน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย